สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพการสแกนของตัว Brother MFC L5900DW นะครับตัวนี้นะครับ การสแกนในครั้งนี้ผมจะใช้ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ เป็นการสแกนเข้าตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ กระดาษที่นำมาทดสอบเป็นกระดาษเปล่าๆนะครับ เพื่อทดสอบเรื่องของความเร็วและประสิทธิภาพของการสแกนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเอากระดาษเปล่าๆนะครับ ใส่เข้าไปในช่อง ADF ครับ จัดให้สวยงามนิดนึงนะครับจัดให้มันเสมอนิดนึงเดี๋ยวเกิดติดขึ้นมาแล้วก็ เป็นปัญหาได้นะครับใส่เข้าไปนะครับบีบให้พอดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบิดเบี้ยว โอเคครับแฟลชไดรฟ์นะครับ ใส่เข้าไปครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับUSB Active แล้วนะครับ ขึ้นโหมดมาแล้วครับ โหมดบอกว่า scan to USB direct print นะครับ ก็แสดงว่าสแกนเข้า USB ได้ด้วย แล้วก็ direct print ก็คือ print เอกสารที่ อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ในที่นี้ผมต้องการสแกนผมกดสแกนครับ ในนี้มีโหมดนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ปรับนะครับ แต่โหมดที่ให้มาเลยนะครับก็คือ PDF Multipage นะครับ Two Side Off นะครับ และก็ 200 dpi เป็นสี นะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ ผมกดสแกนเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่คือแผ่นสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็มีเสียงเตือนขึ้นมาว่าสแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับกระดาษที่ผมนำมาใช้เนี่ยเป็นกระดาษที่ เป็นกระดาษใหม่นะครับ มันก็ ไม่ได้มีรอยยับโดยรอยอะไรนะครับ มันก็เลย smooth ไปนะครับ แต่พูดถึงเรื่องของความไวของการสแกนเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับสำหรับตัว MFC-L5900DW เนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมองหานะครับ เครื่องที่สามารถสแกนได้นะครับ ADF ได้นะครับ ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะนะครับ นะแล้วก็เป็นได้ทั้งสแกนเนอร์ ADF แล้วก็ เป็นได้ทั้ง เป็น multifunction นะครับ และรุ่นนี้เนี่ยครับสามารถที่จะสแกนเข้าโทรศัพท์มือถือได้ด้วย นะครับ โอเคนะครับ ก็มาทดสอบประสิทธิภาพกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดครับ สวัสดีครับ